สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับช่วงบ่ายๆสำหรับช่วงบ่ายวันนี้เราก็ มาติดตั้งงานขยายปากเป็นคันที่2ของวันนี้ครับ อยู่เรามาติดตั้งงานขยายปาก งานขยายปากตัวนี้อยู่ที่บ้าน มงคลพัฒนา ตำบลหนองทุ่ม อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ คันนี้มีแค่งานขยายปากกับทำ ตู้เบาคันนี้ทำอยู่2รายการ แล้วก็มีเพิ่มเติม อีกรายการหนึ่งก็เป็นงานซ่อมลูกค้าให้เปลี่ยนซีลเบรกเลี้ยวให้ ข้างหนึ่ง ช่างกำลัง ต่อ ปากเข้าแล้วก็จะทำการประกอบชิ้นส่วนต่างๆเข้าไป กำลังใส่ปาก เดี๋ยวถ้าช่างทำการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลอง รอชมการทดสอบรถ ในการประกอบว่ามีปัญหาติดขัดตรงส่วนไหน บ้างเดี๋ยวเรามารอ ชมตอนที่ประกอบเสร็จแล้วครับผม ครับหลังจากที่เราติดตั้งงานเสร็จแล้วก็มาทำการทดสอบส่วนต่างๆของ บุ้งกีเกียร์ดัน ระบบคันชักต่างๆว่าใช้งานได้ตามปกติดีไหม นี้ช่าง กำลังทำการทดสอบแล้วก็หยอดน้ำมันส่วนต่างๆ เพื่อที่จะให้มันเงียบจะได้รู้ว่า ส่วนไหนมีเสียงดังก็เราก็จะทำการปรับตั้งให้กับลูกค้าใหม่ ได้เจอปัญหาตัวหนึ่ง หัวจรวดไม่ได้ยึดอยู่3ตัว เดี๋ยวก็ช่างจะทำการยึด อย่าลืมนะครับผมสนใจติดต่องานก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 061-626-3232 เบอร์เจนวรัตน์โทรสอบถามเข้ามาได้ครับหรือทางเพจก็ได้ทางเพจอู่ประสิทธิ์โชคการช่าง แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามได้ ครับถามเข้าไปแล้ว โอเค อย่าลืมนะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 061-6263232 เบอร์เจ๊นวรัตน์สำหรับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ